จ้าสบายดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวพิมพ์ปากเซคือเก่าเด้อจ้าปัจจุบันนี้สาวพิมพ์ปากเซก็ทำงานอยู่เมืองไทยเนาะจ้าก็เป็นคนลาวลาวใต้หรือว่าลาวแขวงจำปาสักลาวนครปากเซเนาะจ้า จ้าคลิปนี้สาวพิมพ์ก็สิมาอัปเดต อ่าที่ สาวพิมพ์ท้องเนาะมีน้องเนาะ ปัจจุบันนี้สาวพิมพ์ก็ อ่าในห้าเดือนเนาะท้องในห้าเดือนแล้วเนาะแต่ว่า หลายคนทักท้วงสาวพิมพ์เนาะจ้าคือว่า ท้องใหญ่แท้เนาะแบบว่าคือคน ใกล้สิเกิดเนาะใกล้สิคลอดว่าซั่นเนาะประมาณคนประมาณแปดเดือนหรือว่าเจ็ดเดือนเพิ่นว่า คือแบบ ท้องใหญ่แรงแล้วก็มีหลายคนก็ทักว่า อ้ายังบ่ทันได้ลาบ่คือเฮ็ดงานได้อิสังหั้นนะแบบว่าท้องใหญ่แรงเนาะมีแต่คนทักคนท้วงเนาะพิมก็เลยสิมาอัปเดตให้พี่ๆทุกคน รับชมเนาะว่าสาวพิมพ์ท้องคนที่สองเนาะคือแบบ ท้องใหญ่แรงเนาะจ้ะแต่ว่าคนแรกก็ท้องใหญ่อยู่แล้วเนาะ พิมก็เป็นคนที่อาจสิแบบเป็นคนตัวเตี้ยเนาะเวลามีน้องอาจสิแบบ แบบบอกบ่ถูกเนาะคือแบบ สิแบบเป็นคนที่แบบหน้าท้องเรามีหน้าท้องอยู่แล้วเนาะก็เลยเฮ็ดให้เวลาเรามีลูกอาจสิแบบท้องเราใหญ่เนาะพิมว่านะความคิดของสาวพิมเองเนาะ แบบหลายคนก็ทักก็ท้วงแบบว่า อ่าหมอเช็กดีแล้วบ่มันใกล้สิเกิดแล้วบ่อิหยังหั้นนะก็คือ บ่ลาพักเวียกก็ คือเฮ็ดงานไวเนาะหลายคนก็ถามเนาะคนที่อยาก อ่าคนไทยเนาะที่แบบอยู่บริเวณที่สาวพิมเฮ็ดงานทำงานเนาะก็หลายคนก็แบบตกใจเนาะคือแบบ แป๊บเดียวเนาะท้องสาวพิมใหญ่ขึ้นมาแบบแบบคือ ตอนแรกที่เขารู้ว่าสาวพิมมีน้องก็คือท้องบ่ทันได้ใหญ่แรงเนาะ พอผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งคือแบบท้องเบ้ออกเบ้ออกเนาะจ้ะพิมก็ เลยสิมาอัปเดตให้พี่ๆทุกคนรับชมนำกันเนาะว่าท้องห้าเดือนหยังคือว่าใหญ่คักแท้เนาะจ้าก็ ถ้าผิดพลาดประการใดสาวพิมก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพิมก็มาอัปเดตอาการตัวเองเนาะก็คือแบบว่า มีน้องแล้วก็ทำงานไปนำแล้วก็ บ่มีคลิปลงแหน่เนาะสาวพิมก็เลยมาอัปเดต อ่าชีวิตของสาวพิมเองเนาะก็ ถ้าพี่ๆคนใดเนาะก็ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็สาวพิมก็ขอขอบคุณขอบใจทุกกำลังใจที่แวะเข้ามารับชมคลิปเนาะก็ผิดพลาดประการใดสาวพิมก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะก็คือแบบว่า มีแต่คนทักคนท้วงเนาะแบบว่า อ่าสาวพิมท้องห้าเดือนหยังคือมันใหญ่แท้แล้วก็ คือบ่ลาพักเวียกเนาะก็คือเฮ็ดงานเลยอิหยังหั้นนะพิมก็อยากบอกว่า พิมก็พอเฮ็ดได้เนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเนาะก็คือ พิมเฮ็ดได้พิมก็สิค่อยเฮ็ดไปเนาะถ้าบ่ไหวก็ พิมกันจังสิขอลาเฒ่าแก่พักเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็พิมก็เฮ็ดไร่ก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะ ถ้าเราหยุดแล้วก็เงินเราก็สิบ่ได้เนาะจ้ะพี่ทุกคนเนาะ อาศัยอ่าแฟนพิมหาคนเดียวก็อาจสิบ่กุ้มเนาะจ้ะ ก็เลยช่วยๆกันไปก่อนเนาะ พิมเฮ็ดไร่ก็เฮ็ดไปก่อนเนาะจ้ะ ซามฮอดอ่ากำหนดเกิดเนาะจ้ะ หรือว่ากำหนดคลอดเนาะ พิมก็ กับถามมาห่วงร่างกายตัวเองบ่ก็ห่วงเนาะ แต่ว่าพิมก็งานพิมก็บ่หนักเนาะ ก็พอเฮ็ดไร่พิมก็เฮ็ดไปเนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเนาะ แต่ว่าหลายคนก็ <laughs> อ้อมข้างสาวพิมเนาะที่ ที่ทำงานหรือว่าพิมไปไสมาไสเนาะ คือแบบ โอ๊ยสิเกิดเดือนเดือนหน้าบ่หรือเดือนใดถามพิมเนาะ เพิ่นก็ว่าโอ้พิมก็ท้องใหญ่อีหลีบ่เนาะ คือว่าจั่งใดเนาะ พิมก็ลองมาถามแฟนตัวเองเนาะ แฟนตัวเองก็บอกว่าเออท้องใหญ่เพิ่นว่า แนมเบิ่งเวลาแนมเบิ่งหยังก็คือแบบคนใกล้สิสิคลอดหรือว่าใกล้สิเกิดลูกแล้วเนาะ ก็คือแบบอีกเดือนหนึ่งสองเดือนก็สิเกิดเพิ่นว่าเนาะ ตามแฟนพิมเองเว้าเนาะ พิมก็เออเฉพาะคนข้างๆหรือว่าคนที่เห็นพิมเนาะ แบบว่าทักจนแบบพิมเพิ่นก็ตกใจเนาะแบบใหญ่ปานนั้นพู้นบ่เนาะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าสาวพิมมีน้องคนที่สองเนาะ คนแรกก็ใหญ่อยู่แล้วเนาะ เพราะพิมเป็นคนตัวตัวตัวเตี้ยว่าซั่นซะเนาะ เป็นคนตัวน้อยเนาะ เพราะว่าเรามีลูกก็อาจจะแบบหนังท้องเรานำแหน่เนาะ ก็เฮ็ดให้ท้องเราใหญ่เนาะ จากความคิดของพิมเองนะ พิมก็บ่รู้เนาะ แต่ว่าหลายคนก็ทักก็ท้วงเนาะ พิมก็อาจสิมีคลิปให้พี่ๆทุกคนอ่าเบิ่งเนาะ ตอนที่สาวพิมถ่ายเนาะ ตอนที่อ่าทำงานเนาะ ทำงานอยู่บ้านเฒ่าแก่เนาะ พิมก็บ่กล้าถ่ายหยังหลายเนาะ ก็คือตั้งกล้อง <laughs> ถ่ายถ่ายตัวเองหน่อยนึงเนาะจ้ะ แล้วก็มาอัปเดตให้พี่ๆทุกคนเบิ่งเนาะ ถ้าถ้าพิมถ่ายตอนมันก็สิแบบเวลากล้องแนมมันก็อาจสิแบบเห็นแบบบ่คักเนาะ บ่คือเราตั้งกล้องทางไกลแล้วเราก็ยืนนั่นเนาะจ้ะ พิมก็เลยตั้งกล้องถ่ายเนาะ ก็คือแบบรู้สึกว่าพอไปเห็นอยู่ในโทรศัพท์แล้วก็คือใหญ่ความอ่าพี่ๆทุกคนที่ทักกันเนาะจ้ะ ก็ใหญ่หลายเนาะ ก็รู้สึกว่าท้องสองก็รู้สึกว่ามันหลายอย่างมันแตกต่างกันเนาะ ท้องท้องแรกก็ใหญ่อยู่จ้ะ แต่ว่าใหญ่ตอนเราสิเราสิเกิดเนาะ ประมาณอ่าเจ็ดเดือนหรือว่าแปดเก้าเดือนจั่งซั้นจั่งใหญ่ อันนี้คือแบบใหญ่ตั้งแต่ห้าเดือน ตั้งแต่สี่เดือนครึ่งขึ้นมาเนาะจ้ะ คือแบบใหญ่นะ พอได้ห้าเดือนก็ยิ่งใหญ่ ห้าเดือนห้าเดือนครึ่งก็ยิ่งใหญ่ เพราะว่าตอนนี้พิมก็ได้ห้าเดือนกับสองสัปดาห์เองเนาะ คือแบบใหญ่แรงเนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเนาะ ก็คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเนาะ สาวพิมปากเซก็สิมาอัปเดตอาการของสาวพิมเองเนาะ เนื่องจากว่าพิมก็ เป็นคนลาวเนาะจ้ะก็ทำงานนำแล้วก็ มีน้องนำเนาะก็คืออยากมาอัปเดตให้พี่ๆทุกคนได้รับชมกันเนาะว่าชีวิตของคนเป็นแม่เนาะก็ สู้เนาะจ้ะพิมพ์ก็ถามว่าเมื่อยบ่ก็เมื่อยเนาะแต่ว่าเป็นหยังคือพิมพ์สู้แท้เนาะก็คือ พิมพ์ก็พอเฮ็ดได้เนาะพิมพ์ก็สู้ไปเนาะเพราะว่าจะได้ อ่ามีเงินช่วย กันกับแฟนเก็บไว้ตอนเกิดลูกเนาะจ้ะพิมพ์ก็เก็บ น้อยหาหลายเอาเนาะเพราะว่าตอนที่พิมพ์สิคลอดพิมพ์ก็ต้องใช้เงินอ่า สำรองไว้เนาะจึงไปเบิกประกันสังคมเนาะจ้ะพี่ทุกคนเนาะ พิมพ์ก็เลยว่าเป็นเป็นแม่คนนี่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะเพราะว่าเราก็ เก้าเดือนเนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเนาะที่เราแบบ เฮ็ดหยังก็ยากเนาะนับตั้งแต่เอาง่ายๆเอาแบบบอกกันแบบ อันนี้เลยนับตั้งแต่เข้าห้องน้ำนับแต่เรา สิ ทุกอย่างเนาะสิก้มหยิบสิ่งหยิบของเนาะจ้ะพี่ๆทุกคนนะก็คือเพราะว่าพิมพ์ก็ยิ่งท้องใหญ่ก็ เริ่มจับสิ่งจับของที่แบบเวลาเราก้ม เอาของต่ำๆอิหยังก็ยากยากขึ้นเนาะแต่พิมพ์ก็ต้อง ระวังตัวเองแล้วก็ ใจสู้เนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเนาะเพราะว่า เราก็สิหยุดไปโลดลาเพิ่นโลดก็คือยังหลายเดือนอยู่เนาะตอนนี้พิมพ์ก็ได้แต่ห้าเดือน กับสองสัปดาห์เนาะหรือว่าสองอาทิตย์เนาะก็ยังตั้งตั้งหลายเดือนเนาะพิมพ์ก็ ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะถ้าเฮ็ดไวก็เฮ็ดไปเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเนาะก็พิมพ์ก็ขอขอบคุณขอบใจเนาะ ขอขอบคุณขอบใจทุกกำลังใจที่แบบคนอ้อมข้างอ้อมแอวสาวพิมพ์เนาะที่เห็นสาวพิมพ์เนาะเฮ็ดเวียกแล้วก็ เฮ็ดงานย่างผ่านไปผ่านมาเนาะเพิ่นก็เอาแบบให้กำลังใจเนาะโอ้แม่ปุ้ง ยังเฮ็ดไหวอยู่เนาะอิหยังเนาะแม่ปุ้งก็ อ่าหยังอีกล่ะเพิ่นก็แบบเว้าให้กำลังใจนะจ๊ะพิมพ์ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจเนาะบ่ว่าเป็นทั้งพี่ๆทั้ง YouTube พี่ๆทั้งอยู่บ่ได้เฮ็ด YouTube เนาะที่แบบ อ่าติดติดตามหรือว่าเห็นชีวิตของสาวพิมพ์ตั้งแต่พิมพ์บ่ทันมีน้องเนาะจนมีน้องเนาะพิมพ์ก็ สู้ไปแต่ละขั้นตอนเนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเนาะก็ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่ถ้าพี่ๆคนใดแวะเข้ามาเห็นคลิปนี้หรือว่ารับชมคลิปนี้เนาะพิมพ์ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะขอว่าทุกกำลังใจที่ส่งมาให้สาวพิมพ์มามีคุณค่าเนาะจ้ะพิมพ์ก็ สิเก็บทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เนาะพิมพ์ก็อ่านเบิดเนาะก็ถ้าพิมพ์ตอบคอมเมนต์ช้าพิมพ์ก็ขอโทษเด้อจ้ะเนื่องจากพิมพ์เองก็เฮ็ดงานนำเนาะพิมพ์ก็อยากเฮ็ดทั้ง YouTube นำเนาะเพื่อจะ มีรายได้พอได้เจือจูนครอบครัวเนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเนาะก็ถามว่าได้เงินเดือนแล้วบ่สาวพิมพ์ก็ยังบ่ทันได้เนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเนาะพิมพ์ก็ พยายามสู้พยายามหาคลิปลงไปเนาะเพราะว่าบ่อยากให้ เรามีช่องแล้วเราก็พยายามหาคลิปลงไปเนาะจ้ะ ก็ สาวพิมพ์เว้าหยังผิดพลาดไปสาวพิมก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าแล้วก็คลิปนี้ก็สาวพิมก็สิขอจบคลิปลงส่ำนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปเนาะสาวพิมก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกคน จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อจ้า ก็พ้อกันคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอสบายดีสวัสดีจ้า